ตอนนี้หลายๆคนก็ขอลาไปเฝ้าพระอินทร์กันแล้วทุกคน เฮาก็สิได้ลงแล้วแหละเนาะ เฮาสิไปลักเบิ่งสาวขวัญทางแฟนเพจดีกว่า <laughs> กว่าสิไปทันน้องรัดสมัยนี้เนาะแต่ว่าวันนี้ไม่ทันวันหลังค่อยไปดูใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งย้อนหลังเอา ไม่ให้กำลังใจกันเนาะ จริงๆเราข่อยเป็น FC เขาเจ้าข่อยก็ไปเจาะเบิ่ง บายบายค่ะบายบายนอนหลับฝันดีนะจ๊ะ ไอ้ทาดอย่าลืมอาบน้ำเด้อ ไอ้เสี่ยงเอกเด้อเจะอย่าลืมอาบน้ำเด้อ ฝันดีนะจ๊ะทุกคนไอ้คนป่าไอ้ยิ้มไอ้ไพศาล ไอ้เสียงเอกไอ้ปัญญาเนาะน้องธนงไอ้ทาด ไอ้ยิ้ม นอนหลับฝันดีโอ้ยไอ้ยิ้มเราเห็นงานได้ดีเนาะ ในเวลาพอพยาพอดีคือกัน ไปรูดบัตรก่อนเด้อฝันดีทุกคนเด้อสู้ๆเด้อไอ้ยิ้มเด้อส่งกำลังใจไปให้ค่ะ แล้วก็ไอ้ไพศาลน้ำนอที่เหตุงานกะกลางคืน ส่งกำลังใจไปให้สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อไอ้ลุงน้ำเนาะไอ้ลุงเนาะ ผู้ไปปฏิบัติหน้าที่ภารกิจอันสำคัญเนาะสู้ๆเด้อไอ้ลุงเด้อส่งกำลังใจไปให้เช่นกันจ้า ทั้ง15คนที่อยู่ตอนนี้เนาะส่งกำลังใจไปให้ทุกคนเด้อ หาเก็บห่านก่อนคอยไปเด้อไผก็ได้ เจอสาดปูนางได้บอละพี่น้อง FC ปัญญาว่า จะไปนอนเลยเด้อไอปัญญาเด้อ <laughs> เมื่อหลังคอยมาไล่กันใหม่เนาะ นอนหลับฝันดีจ้าทุกคน น้องยังบ่ได้ไปค่ะสิอยู่จน หามพุละโอ้น้องธนงก็ทำงานกลางคืนเนาะสู้ๆเด้อน้องธนงเด้อ นอนหลับฝันดีนะทุกคนผู้ใดที่ไปเฝ้าพระอินทร์ก็ ผู้ใดที่เฮ็ดงานอยู่ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนไปแล้วบ๊ายบายทุกๆคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางต่างประเทศเนาะ เอื้อยแก๊สยังอยู่บ่หรือว่าไปแล้วเนาะ ทางนั้นนี่เพิ่นกำลังสิแจ้งทางนี้เฮากำลังสินอนเนาะ อะยังนี่ ไลฟ์สดต่อไปใครเข้าก่อน ได้ตังค์ 1,000 บาท ฮะ แม่นอีหยังฝันดีเด้อ ฝันดีเด้อทุกคน ค่อยทำงาน ฝันดี โอ้ไอไพศาล สู้ๆแล้วจ้าเด้อไอไพศาลแล้วก็ไอยิ้มเนาะที่เหตุกลางคืนแล้วก็น้องธนงเนาะ ที่ทำกะกลางคืนอยู่ ส่งกำลังใจไปให้ ทักทายไปทางต่างประเทศที่กำลังจะลุกมาสู้งานต่อเนาะแต่หาเฮานี่กำลังจะพักแล้วเฮาก็ลงห่านไปเฮาก็จะได้อาบน้ำพักแล้วเนาะแต่ว่าทางนั้นเพิ่นกำลังตื่นเนาะ ทางนั้นทางต่างประเทศทางสหรัฐเพิ่นกำลังน่าจะกำลังตื่นบ่ฮึตอนนี้เนาะ แล้วก็ ทักทายไปทางเกาหลีสิงคโปร์ไต้หวันเนาะญี่ปุ่นไอญี่ปุ่นเนี่ยไอยิ้มอยู่ตอนนี้กำลังเผาไว้ญี่ปุ่นนี่สิบ่ห่างจากประเทศไทยเท่าไรเนาะไอยิ้มเนาะเวลาเนาะ ไลฟ์สดต่อไปใครเข้าก่อน ได้ตังค์ 1,000อย่างนี้มาอธิบายเด้อ ถ้าเราตังค์ 1,000แล้วข่อยก็สนใจ <laughs> ไอ้สุริยาบ่มาเลยมื้อนี้สงสัยยากเวียกน่าจะแม่นเนาะไอ้ยิ้มเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดกลางคืนคือกันเด้ตอนนั้นน่ะ ที่ปองถามเนาะ แต่ว่า บ่ฮู้ว่ามื้อนี้เฮ็ดหรือหยุดเนาะเพราะว่ามื้อนี้เงียบเลยอาจจะไปเวทีอื่นเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าขึ้นไลฟ์สดหลายช่องอยู่เนาะ สู้ๆเด้อไอ้ยิ้มเด้อส่งกำลังใจไปให้เนาะ ไปแล้วเนาะบ่เว้าหลายยายห่างขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะไปแล้วบ๊ายบายทุกคน